สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สี่สิบ ประเด็นสาระที่เราจะนำเสนอเป็นความรู้ความเข้าใจก็คงเป็นประเด็นเหตุการณ์ที่กำลังเป็นการเกิดความเสียหายของพี่น้องเกษตรกรในเวลานี้ซึ่งจะมาทั้งสองกลุ่มเลยนะครับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มผู้ปลูกลำไยนั่นก็คืออาการผลหลุดร่วง ในขณะเดียวกันในส่วนของพี่น้องผู้ปลูกทุเรียนตอนนี้กำลังเป็นข้อสงสัยและก็เป็นปัญหาถกเถียงกันนั่นก็คืออาการดอกร่วงของทุเรียนซึ่งบางท่านก็บอกว่าขาดน้ำบางท่านก็บอกว่าขาดความสมบูรณ์บางท่านก็บอกโอ้ยมันเป็นเรื่องปกติแต่บางท่านก็บอกว่ามันเป็นเรื่องไม่ปกติเพราะว่ามันร่วงมากจนผิดปกติ วันนี้เราก็คงมีคำตอบให้กับพี่น้องเกษตรกรทั้งผู้ปลูกลำไยและก็ปลูกทุเรียนเพราะว่าเป็นประเด็นที่กำลังเป็นความเดือดร้อนในเวลานี้แต่ว่าเราจะต้องมาดูในเรื่องของความรู้ความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าในส่วนของพืชทั้งสองชนิดนี้เราจะแยกออกจากกันเป็นประเด็นเพราะว่าพฤติกรรมการเจริญเติบโตนั้นแตกต่างกันลำไยเป็นพืชที่เก็บสะสมความสมบูรณ์ไว้ที่ใบและก็ส่งไปเลี้ยงที่ผล แต่ในส่วนของทุเรียนเป็นการผลิตพลังงานที่ใบแล้วเก็บสะสมส่วนหนึ่งแล้วส่งลงมาตาม เท่าอาหารลงมาตามท้องกิ่งมาสะสมตามกลุ่มตาเพราะฉะนั้น การเจริญเติบโตก็แตกต่างกันแต่ในส่วนของหลักการสำคัญเหตุผลของการหลุดร่วงของผลอ่อน หรือการหลุดร่วงของดอกก็มาจากในส่วนของ การเกิดสาเหตุเดียวกัน สาเหตุส่วนใหญ่แล้วเราก็มาจากประการแรก ก็คือปริมาณของดอกหรือผลค่อนข้างจะมาก เป็นการแข่งขันการเจริญเติบโตซึ่งกันและกัน นั่นคือเหตุผลที่หนึ่ง หมายความว่าความสมบูรณ์ไม่พอใช่ไหมถูกต้องครับเพราะอะไรเพราะว่าอาจจะเป็นที่คุณภาพของใบกับปริมาณของผลหรือดอกมีปริมาณมากก็จะมีอาการร่วงแต่จะเป็นการร่วงเล็กน้อยอาจจะ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนกรณีที่สองก็จะเป็นกรณีเกิดจากสภาวะความเครียดคือคำสั่งที่สั่งการให้ไม้ผล ไม่ว่าจะเป็นดอกหรือผลหลุดร่วงก็คือความเครียดอันเกิดจากคำสั่งของฮอร์โมนเอทิลีน ฮอร์โมนเอทิลีนนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรเกิดขึ้นจากสภาวะความร้อนความหนาวความเย็นหรือเกิดจากความเครียดอันเกิดจากการขาดแคลนในเรื่องของน้ำอัตราการสูญเสียความร้อนในต้นทำให้เกิดความคำสั่ง อันนั้นก็คือความเครียดซึ่งจะเป็นในส่วนของฮอร์โมนเอทิลีนประการต่อมาเกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพของอากาศ เข้าใจนะครับว่าบางครั้งไม้ผลของเราก็ใบก็ดีสมบูรณ์ดี แต่ว่าการจัดการน้ำของเราก็ดี แต่บังเอิญเนื่องเกิดจากสภาวะอากาศที่มีการเปลี่ยนแปลงพลิกผัน อาจจะเป็นการมีฝนตกโดยฉับพลัน อาจจะอากาศร้อนจัด แล้วก็มาเจอภาวะฝนที่ตก หรือเกิดการเปลี่ยนแปลงสถานะอากาศ มันก็เลยทำให้พืชนั้น อย่างเช่นกรณีฝนตก ก็จะเป็นการกระตุกให้พืชนั้นดึงไนโตรเจนขึ้นมาใช้อย่างรวดเร็ว หรืออย่างรุนแรงที่เราเรียกว่า active nitrogen มันก็จะทำให้เกิดการเคลื่อนตัวอย่างรุนแรง ก็ทำให้ ประเด็นตรงนั้นทำให้ตำแหน่งของขั้วดอกขั้วผล เกิดการขาดแคลเซียม เมื่อเกิดการขาดแคลเซียม ก็จะเกิด การอ่อนแอของ รอยต่อระหว่างเซลล์ ก็จะทำให้หลุดร่วงได้ นี่คือภาพรวม ซึ่งเป็นหลักการทางวิชาการ แต่ในด้านของเทคนิคการจัดการ ผมก็เรียนมาตลอดครับว่าวิชาการทำให้เรานั้นมีความรู้ มีความเข้าใจ มีความฉลาดในการที่จะเลือกเอาในส่วนของเอ่อความรู้นั้นมาปรับใช้ แต่เทคนิคการจัดการนั้นเป็นเรื่องของการปฏิบัติการที่จะทำให้สิ่งที่เราดำเนินการไปนั้นถูกต้อง เราต้องเข้าใจว่าบางส่วน ปัจจัยเป็นส่วนหนึ่งที่จะไปแก้ปัญหา การปรับโครงสร้างการดูแลบริหารจัดการก็จะเป็นเทคนิคอีกส่วนหนึ่ง ดังนั้นเรามาเริ่มต้นกันนะครับ ในส่วนของกรณีของ ทุเรียนก่อน ทุเรียนนั้นเราต้องเข้าใจว่า กรณีการร่วงของดอก อันเกิดจากดอกในระยะ ขนาดเล็กตอนนี้ บางสวนอาจจะเจอพบเล็กน้อย บางสวนอาจจะร่วงมาก เมื่อท่านพบ ท่านให้หันกลับขึ้นไปดูด้านบนครับ นั่นก็คือเหตุผลที่หนึ่งคือเกิดการแข่งขันซึ่งกันและกัน อาจจะเกิดจากปริมาณดอกที่ค่อนข้างจะมากส่วนหนึ่ง อันนี้เป็นหลักการเลย ถ้าเราหันไปดูด้านบนแล้วเราพบว่าดอกมาก มีปริมาณมาก ดอกร่วงมาก นั่นคือเหตุผลสำคัญ เป็นพฤติกรรมโดยธรรมชาติ ซึ่งเกิดจากการแข่งขันการเจริญเติบโตซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นเอาถ้าเรารู้อย่างนี้ เราจะจัดการอย่างไรล่ะ เราก็แค่พ่นปัจจัยบำรุง ปัจจัยบำรุงเหล่านั้นก็จะไปช่วยเติมพลังงาน เป็นการแก้ปัญหาปลายเหตุ ปลายเหตุนะครับก็คือให้พลังงานไปที่ดอกก่อนเพื่อหยุดการหลุดร่วง เสร็จแล้วเราก็จะมาปรับความสมบูรณ์ก็คือการเพิ่มปริมาณน้ำให้น้ำเป็นตัวรักษาเซลล์แล้วก็พ่นปัจจัยบำรุงใบเพื่อให้ใบนั้นนำพลังงานลงมา นั่นคือกรณีที่หนึ่ง ในส่วนของกรณีที่สอง เราพบว่า มันร่วงมากผิดปกติคำว่าร่วงมากอาจจะเป็น ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณดอกมองไปแล้วเต็มพื้น สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้ท่านสังเกตครับก็คือท่านลองมองดูว่าในทุเรียนของเราเนี่ยทั้งแปลงมันจะมีบางต้นเท่านั้นที่ค่อนข้างจะร่วงมาก หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าต้นข้างเคียงต้นอื่นนั้นอาจจะร่วง สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ อันนั้นเป็นเรื่องปกติแต่ตรงนี้ร่วง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้หันกลับไปดูว่าตำแหน่งดินตรงนั้นแห้ง เป็นดินลูกรังเป็นดินกรวด มีความแห้งและให้ย้อนกลับขึ้นไปดูที่ใบว่าใบค่อนข้างจะซีดหรือคุณภาพของใบต่ำ นั่นหมายความว่าการร่วงของดอกในปริมาณที่มากเป็นการปรับความสมดุลของตัวเองที่เพื่อความอยู่รอดเขาคำนวณแล้วว่าปริมาณใบขนาดนี้ควรจะมีดอกได้ขนาดนี้เพราะถ้าหากว่ามันติดผลแล้วมาเลี้ยงผลไม่ไหว ถ้าหากว่าเราพบบางต้นบางจุด และพบ ในส่วนของความรุนแรงตรงนี้เราก็จะไปแก้ปัญหาตรงนี้เฉพาะต้นเหล่านั้นนั่นหมายความว่าเราก็จะต้องเติมความชื้นเติมพลังงานไปที่ดอกโดยตรงทำให้หยุดการหลุดร่วงในระยะฉับพลัน เขาเรียกว่าทำให้ขั้วเหนียวทำให้ดอกสมบูรณ์ทำให้ดอกแข็งแรงก่อน คือเราก็ต้องให้น้ำก่อนเสร็จแล้วเราก็จะต้องรีบไปดูแลในเรื่องของการพ่นบำรุงใบ นี่คือการจัดการซึ่งจะต้องให้ความรวดเร็วแล้วก็ให้ความสำคัญ กับกรณีที่ร่วงมาก ทีนี้ในเหตุผลสำคัญทางวิชาการ มันก็จะมีอีกครับว่ากรณีอุณหภูมิความร้อนหนาวความแห้งแล้งก็ทำให้เกิดความเครียดคือฮอร์โมนเอทิลีนการสั่งการที่ทำให้ดอกร่วง เกิดจากความเครียดคือฮอร์โมนเอทิลีนเพราะฉะนั้นในส่วนของฮอร์โมนเอทิลีนเนี่ยเราจะแก้ได้อย่างไร ในทางวิชาการหรือในเทคนิคในกลุ่มฮอร์โมนก็บอกว่าอ้าวเราก็ให้ฮอร์โมน เอ็น เอ เอ สิ ฮอร์โมน เอ็น เอ เอ ก็คืออย่างเช่น naphthalenic acid อย่างเช่นฮอร์โมนออกซินของบริษัทโซตัส เราให้เท่าไหร่ก็จะอยู่ที่อัตรา สามสิบถึงห้าสิบ ซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรอันนี้ก็คือการใช้ฮอร์โมนไปปรับสมดุลฮอร์โมนคือให้ฮอร์โมนเอทิลีนหรือความเครียดเนี่ยลดลง แต่ในทางวิชาการอีกด้านหนึ่ง การที่เราจะไปลดฮอร์โมนเอทิลีนไม่ใช่ก็เฉพาะฮอร์โมน เอ็น เอ เอ หรือ naphthalenic acid อย่างเดียวก็จะมีการใช้ในส่วนของตัว คาร์บอนไดออกไซด์ คือ การใช้ในส่วนของแคลเซียม แคลเซียมนั้นเป็นแคลเซียมที่มีอัตราความเข้มข้นสูงอย่างเช่นโมฟุตโมโนแคลหรือโฟแมกแคลเซียมบอลอนสี่ร้อย เอามาทำปฏิกิริยากับไนโตรเจนก็คือปุ๋ยยูเรีย สี่หกศูนย์ศูนย์ ให้มาแตกตัวในน้ำ ก็จะไปทำปฏิกิริยากับน้ำ เขาจะทำหน้าที่สองอย่างนั่นก็คือการที่เขาไปทำปฏิกิริยากันก็จะเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เวลาที่เราพ่นไปที่ดอก ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะไปจับอยู่ที่ขั้วดอกที่ตัวดอก เขาก็จะไปทำให้ฮอร์โมนเอทิลีนหรือฮอร์โมนที่เป็นตัวความเครียดหายไปหรือลดปริมาณลง เท่ากับว่าเป็นการแก้ตัวฮอร์โมนความเครียดให้ลดลงหรือให้ไม่เกิดขึ้น อันนั้นคือบทบาทหน้าที่หนึ่ง บทบาทหน้าที่สองก็คือการไปเพิ่มความแข็งแรงของรอยต่อระหว่างเซลล์ เราทราบดีนะครับว่าแคลเซียมเป็นตัวที่ทำให้หนังเซลล์นั้นเชื่อมติดต่อกันอย่างแข็งแรง แต่ผมต้องย้ำตรงนี้ให้ท่านเข้าใจนะครับว่ากรณีแคลเซียมนี้ต้องเป็นแคลเซียมที่มีปริมาณตัวแคลเซียมสูง อาจจะ สามสิบ หรือ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แคลเซียมโบรอน บางท่านบอกผมพ่นแล้วเนี่ยไม่เห็นมันดีขึ้นเลย ถามว่าใช้อะไรใช้แคลเซียมโบรอน อันนี้ไม่ใช่นะครับ ต้องเป็นแคลเซียมที่มีอัตราความเข้มข้น สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมถึงได้ย้ำว่าอาจจะเป็นโมฟุตโมโนแคลหรือโฟแมกแคลเซียมโบรอน สี่ร้อย เพื่อที่จะให้เขาไปทำหน้าที่สองอย่าง คือทำให้เซลล์แข็งแรง รอยเชื่อมระหว่างเซลล์ติดกัน ไม่หลุดร่วง แล้วก็ไปลดเอทิลีน ในขณะเดียวกัน บางครั้งเราอาจจะพบว่ามันเกิดจากสองกรณีทั้งความเครียดทั้งคุณภาพของใบไม่ดีพอ เพราะฉะนั้นในกลุ่มของพลังงาน พลังงานที่เราเลือกใช้จะเป็นโมฟรุตโมโนแคลแคลสี่สิบอันนั้นหรือโฟมาแคลเซียมโบรอนสี่ร้อยอันนั้นคือส่วนที่ไปทำให้เกิดความแข็งแรงแต่พลังงานตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของปัจจัยที่จะไปทำหน้าที่อย่างรวดเร็ว ปัจจัยตัวนี้ก็คืออะโทนิก อะโทนิกต้องใช้ในส่วนของอัตราความเข้มข้นสูงก็คือหนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร เขาไปทำหน้าที่อย่างไร ไปทำหน้าที่สามอย่าง อย่างที่หนึ่งคือเป็นพลังงาน อย่างที่สองคือไปกระตุ้นให้เซลล์ของพืช สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ไม่ว่าจะร้อนไม่ว่าหนาวไม่ว่าแล้ง ทุกสภาวะ ตัวที่สามคือเขาเป็นทั้งกลุ่มพลังงาน ซึ่งพลังงานตรงนี้ ดอกของทุเรียนเอาไปใช้ประโยชน์ได้ทันที กลุ่มต่อมาที่เราทราบกันดีครับ จะเป็นกลุ่มพลังงานทางด่วน อย่างเช่นน้ำตาลทางด่วน หรือจะเป็นกรดอะมิโนหรือ amino acid ผมยกตัวอย่างเช่น ในส่วนของไซฟามิน บี เค เป็นอะมิโนที่สามารถจะนำมาใช้อย่างมีประสิทธิภาพในการหยุดการหลุดร่วง ลดการร่วงของดอก เพราะเป็นการเติมพลังงานอย่างรวดเร็ว ฉะนั้นในกลุ่มปัจจัยเหล่านี้จึงเป็นปัจจัยที่เราเอามาเติมตามมูลเหตุและผลจากการวิเคราะห์ของเราในทางเทควิชาการแล้วก็มาสู่เทคนิคการจัดการ สรุปผมก็ต้องเรียนว่า นอกจากการจัดการตรงนี้แล้ว ยังมีประเด็นอีกหนึ่งประเด็นที่เราไม่ควรมองข้าม กรณีของการเริ่มต้นของการหลุดร่วงเนี่ยมันเกิดจากอะไรก็เกิดจากการแข่งขันการเจริญเติบโตซึ่งกันและกัน ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราดำเนินการแล้วให้น้ำแล้ว พ่นปัจจัยบำรุงดอกให้ขั้วเหนียวแล้วพ่นปัจจัยบำรุงใบแล้ว มันก็ยังร่วงอ่ะ ผมได้ให้ท่านย้อนกลับขึ้นไปดูด้านบนครับ นั่นก็คือกรณีของการลดปริมาณดอกและการตัดแต่งดอกเป็นส่วนสำคัญนะครับที่จะไปลดปริมาณผู้ใช้พลังงาน เพราะฉะนั้นในส่วนของการตัดแต่งดอกจึงเป็นเหตุผลสำคัญอีกเหตุผลหนึ่งที่จะไปหยุดหรือไปลดความเสียหายได้ อย่างเช่นกรณีดอกที่เต็มต้นไปหมดสำหรับกลุ่มผู้ทำสารท่านอาจจะตีดอกปลายกิ่งอาจจะตีดอกโคนกิ่งให้เหลือกลางกิ่งไว้ในปริมาณหนึ่งเมื่อเขาลดปริมาณผู้ใช้พลังงานพลังงานที่มีอยู่ในปริมาณจำกัด ก็สามารถที่จะเหมาะสมต่อการเจริญเติบโต เพราะฉะนั้น เราก็จะต้องมีกระบวนการตัดแต่งประเด็น เริ่มเป็นข้อถกเถียงกันต่อไปอีกว่าแล้วอย่างในกรณีทุเรียนมันกำลังร่วงอ่ะหมอทุเรียนและใครจะไปกล้าแต่ง พี่น้องเกษตรกรครับ ถ้าท่าน มีความกังวลในด้านนี้เราก็สามารถที่จะลำดับการจัดการได้ หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าหนึ่งเราก็จะต้องเพิ่มปริมาณความชื้นให้สม่ำเสมอน้ำเนี่ยให้กระตุกไม่ได้นะครับ คำว่ากระตุกหมายถึงเดี๋ยวให้มากเดี๋ยวให้น้อยเดี๋ยวอดน้ำเดี๋ยวให้มากอันนั้นจะทำให้เกิดการสั่งการให้ร่วง เราก็ต้องเลี้ยงระดับน้ำปริมาณความชื้นสม่ำเสมอ นั่นคือลำดับที่หนึ่งลำดับที่สองเราพ่นไปที่ดอกโดยตรงเพื่อหยุดการหลุดร่วงตามสูตรสำเร็จเลยนะครับก็มียูเรียมีแคลเซียมเดียวมีอะโทนิกมี amino acid มีสารเสริมประสิทธิภาพสารจับใบหรือกลุ่มพลังงานต่างๆหลายท่านก็จะนึกถึงฮอร์โมน เอ็น เอ เอ หรือ Naphthalic acid ถ้าเราจะนำมาใช้ เราจะใช้ ร่วมกับปัจจัยเหล่านี้ได้หรือไม่เป็นข้อที่มีการถกเถียงกันนะครับผมก็นำเรียนอย่างนี้ว่าถ้าพูดตามคุณสมบัติ ของฮอร์โมน เอ็น เอ เอ หรือ Naphthalic acid เราก็จะใช้ที่อัตรา ห้าสิบ ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตรในการป้องกันดอกร่วงผลร่วง แต่ในกรณีตรงนี้ถ้าหากว่า พี่น้องเกษตรกรท่านต้องการที่จะใช้ร่วม เราก็มีคำแนะนำว่าท่านจะต้องนำเอาฮอร์โมน เอ็น เอ เหล่านี้เนี่ยไปกวนกับสารเสริมประสิทธิภาพก่อนอย่างเช่น Super Action ใช้กวนกันแล้วจึงจะนำมาใส่ร่วม เพราะถ้าหากว่าเราไปใช้ร่วมโดยตรงก็อาจจะทำให้ผลของฮอร์โมนเหล่านี้ลดลงหรือลดประสิทธิภาพจริงๆแล้วอันนี้เป็นเรื่องของเทคนิคการจัดการ ทีนี้เราก็ต้องมาดูต่อครับว่าหลังจากที่เราใช้ปัจจัยพ่นไปแล้วเนี่ยจะต้องพ่นกี่ครั้งแล้วผลของการใช้เนี่ยเขาจะอยู่ได้กี่วัน พี่น้องเกษตรกรครับจริงๆแล้วถ้ามันเป็นความรุนแรงมากเราอาจจะพ่นสองครั้ง ความห่างไม่เกินห้าวัน แต่ถ้าบางครั้งเนี่ยเราพบเห็น เราพบเริ่มอาการเราทำการเพิ่มน้ำให้รักษาระดับความชื้นแล้วทำการพ่น เราแค่เพียงครั้งเดียวเราก็สามารถที่จะหยุดการร่วงของดอกเหล่านี้ได้เรื่องนี้เป็นเรื่องของการปฏิบัติครับเพราะฉะนั้นหลังจากที่เราพ่นไปครั้งที่หนึ่งแล้วภายในเวลา สองถึงสาม วันเนี่ยเราลองไปกวาดดูโคนคาดโคนดูเราจะพบว่าเขาจะหยุดร่วงเราก็ไม่มีเหตุจำเป็นที่จะต้องไปพ่นต่อ แต่ว่าส่วนที่เราจะต้องเข้าใจคือถ้าเราไม่พ่นต่อเฉพาะดอกเราก็ต้องไปพ่นเพื่อบำรุงใบนะครับให้ใบเขามีความสมบูรณ์และผลิตพลังงานป้อนลงมาสู่ดอกอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเรายังพบว่ายังมีอาการหลุดร่วงอยู่เราก็อาจจะเติมเป็นครั้งที่สอง แค่เพียงเท่านี้ จากประสบการณ์การทำงานศึกษาวิจัยผมยืนยันว่าหยุดได้แน่นอนนะครับนี่คือประเด็น ส่วนต่อมา ในกรณีของสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติต่อล่ะ พี่น้องเกษตรกรครับ บางครั้งเนี่ยให้เรานึกย้อนกลับไปนะครับว่าการใช้พลังงานของดอกของผลเนี่ย เวลาที่ทุเรียนแตกใบอ่อนผลจะร่วง เมื่อเริ่มแตก ถ้าครั้งที่หนึ่งไม่เริ่มแตกจะไปแตกครั้งที่สองเมื่อใบกลางเต็มที่ เขาก็จะร่วงอีกครั้งที่สองเพราะฉะนั้นให้ย้อนกลับมาตรงนี้ว่ากรณีของดอกทุเรียนเนี่ย เมื่อเราสามารถหยุดการหลุดร่วงได้ในเวลานี้ สิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติต่อคือการตัดแต่งครับ เราจะไม่ได้ดำเนินการทั้งสวนหรอกเพียงแต่ว่าให้ท่านเข้าใจว่า คำแนะนำของเราคือเมื่อท่านพบการหลุดร่วงที่มากผิดปกติท่านก็ให้แหงนขึ้นไปดูด้านบนถ้าด้านบนมันมากผิดปกติ เรามีเหตุจำเป็นที่จะต้องลดปริมาณดอกเพื่อลดผู้ใช้พลังงาน เพราะฉะนั้นในกระบวนการจัดการตรงนี้เราจะแต่งปลายแต่งโคนแต่งตรงไหนก็จัดการ แล้วก็จะทำเฉพาะต้นที่ มีอัตราการหลุดร่วงสูงหรือว่ามีปริมาณดอกที่ค่อนข้างจะมากส่วนที่ดอกปริมาณพอดีแล้วเราก็ไม่มีเหตุจำเป็น เพราะฉะนั้น ตรงนี้จึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติในขั้นตอนต่อไปเพื่อลดผู้ใช้พลังงาน ที่ผมได้นำเรียนไว้ในคลิปที่ผ่านมาว่าการตัดแต่งดอกมันต้องมีเหตุผลและมีเหตุจำเป็นเพราะฉะนั้นอันนี้จำเป็นแล้วครับที่เราจะต้องไปลดปริมาณดอกเพราะถ้าหากว่าเราปล่อยให้ดอกชุดนี้อ้าวเป็นดอกเหยียดตีหนูมะเขือพวงมะเขือพวงมะเขือพวงอ่อนตอนนี้นะครับ ถ้าเราปล่อยให้ไปจนถึงมะเขือพวงใหญ่หรือมะเขือพวงแก่ จะกลายเป็นปัญหาขึ้นมาอีกเพราะอะไรเพราะถึงตรงนั้นถ้าดอกมากเขาจะแคละแกนแล้วจะกลายเป็นปัญหาดอกแตก ดอกร่วงตอนดอกอ่อนแต่ดอกแตกตอนดอกแก่ครับเพราะนั้นเราก็ตัดประเด็นปัญหาโดยการตัดแต่งหรือลดปริมาณดอกซะนี่คือประเด็นคำตอบในด้านทั้งวิชาการและเทคนิคการจัดการของทุเรียน ทีนี้เรามาดูต่อครับกับกรณีของลำไย ทำไมเราต้องแยกจากกันพี่น้องเกษตรกรครับโดยปกติแล้ว ลำไยเป็นไม้ผลที่เก็บสะสมความสมบูรณ์ไว้ที่ใบ เมื่อเราบำรุงใบเขาก็จะส่งไปที่ผล ผลรวมกันแล้วมีปริมาณในระดับรุ่นเดียวกันก็จะมีพลังงานในการอำนาจในการดึงดูดพลังงานมาเลี้ยงผล ถ้าผลน้อยเขาก็จะแตกใบอ่อนถ้าผลพอดีเขาก็จะผลเจริญเติบโตได้สวยงาม ฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเราจะเริ่มพบเห็นการร่วงของผลอ่อนสองระยะระยะแรกก็คือระยะหลังติดผลซึ่งตรงนี้เราไม่พูดถึงนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของการ สมบูรณ์ไม่ดีผิดปกติบางส่วนแต่พอเรามาพบว่าลำไยในระยะเม็ดถั่วลิสงขึ้นไป นั่นหมายความว่าเดือนที่หนึ่ง จะเกิดอาการผลลำไยหลุดร่วง เหตุผลเดียวครับเหตุผลสำคัญก็คือในกรณีของปริมาณผลลำไย ค่อนข้างจะมากนั่นคือเหตุผล หลักแต่มันยังมีเหตุผลประกอบคือ ในกรณีที่สองคือในช่อนั้นหรือในลำไยต้นนั้นมันมีลำไยสองรุ่นพอถึงระยะ ลำไยผลเริ่มโตกว่าเม็ดถั่วลิสง การใช้พลังงานค่อนข้างจะมาก มันก็จะเกิดการแข่งขันซึ่งกันและกัน ในระหว่างผลในช่อ กลุ่มใดก็ตามที่มีปริมาณมาก ย่อมมีอำนาจในการดึงดูดการความสมบูรณ์มาสู่การเจริญเติบโตอย่างเป็นระบบ เพราะฉะนั้นมันจะล่วงสองอย่างคือหนึ่ง มีผลดอกรุ่นพี่ที่ติดปนอยู่ ผลอ่อนรุ่นพี่จะล่วง หรือ กรณีในส่วนของผลอ่อนรุ่นน้องที่ไปปนอยู่ บางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีติดปนอยู่เขาจะต้องล่วง ซึ่งตรงนี้ถือเป็นการคัดสรรโดยธรรมชาติ ถามว่ากรณีเช่นนี้เรามีเหตุผลจำเป็นหรือไม่ที่จะต้องไปแก้ปัญหามันก็ไม่มีเหตุผลจำเป็นนะครับเราก็ดูแลบำรุงตามปกติต่อไปคือการให้น้ำการใส่ปุ๋ยบำรุงผลการให้ปุ๋ยทางดินการราดอาหารเสริมอย่างปุ๋ยบำรุงผลก็จะเป็นสูตร สิบห้า ห้า ยี่สิบ ก็ได้นะครับ ซึ่งถือเป็นสูตรที่เหมาะสมในไม้ผลทุกชนิดอาหารเสริมก็จะเป็น ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสอง ที เค ซอยห้า แต่ถ้าหากว่าท่านพบอากาศหนาวกำลังจะหนาวเราก็เปลี่ยนมาเป็นการเติมเซอร์คอน เซอร์คอนเป็นแคลเซียมสังกะสีทั้งป้องกันภัยหนาวทั้งทำให้ขั้วเหนียวหยุดการหลุดร่วงได้เราก็จะราดทางดินไปเสร็จแล้วในส่วนของท่านจะใส่ปุ๋ยอินทรีย์ท่านจะใส่อะไรใส่ได้ทั้งหมดครับเพราะนี่เป็นลำไย ส่วนในด้านของผลเราก็แค่บำรุงตามภาวะปกติ ไม่มีเหตุจำเป็นที่จะต้องไปพ่นถึงขนาดหยุดการหลุดร่วงแบบดอกทุเรียน อันนี้คือร่วงปกติต้องเข้าใจว่าเราก็พ่นปัจจัยบำรุงก็จะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะครับจะเป็นปุ๋ยในส่วนของแต่ละบริษัทที่อยู่ใน ผลิตภัณฑ์ที่เป็นผู้ให้การสนับสนุนของเราจะเป็นนูเทคบาลานปุ๋ยดูโอโกหรือจะเป็นในส่วนของมามีโกล ปุ๋ยไฮพาวเวอร์ปุ๋ยไบโอเมอร์ปุ๋ยชาลีและก็บริษัทต่างๆอาหารเสริมก็จะเป็นอาหารเสริมครบสูตรแปดชนิด อย่างเช่นในส่วนของไมโครมิก เอฟ เทส เอส พี คูวาสเทเนอร์ประมาณนี้ อาหารเสริม คือส่วนที่จะไปเสริมการทำงานอันนี้คือการบำรุงปกติแต่ถ้าในกรณีที่ท่านพบว่ามันมีอาการหลุดร่วงมากกว่าปกติ กรณีเช่นนี้ เราอาจจะแก้ปัญหาเหมือนกับการจัดการวิธีดอกทุเรียนก็คือมียูเรียมีแคลเซียมพิเศษมีอะโทนิกมีกรดอะมิโนไซฟามิน บี เค อันนั้นเราก็จะพ่นไปสักครั้งหนึ่งหลังจากนั้นเราก็พ่นบำรุงเพราะฉะนั้นผมจึงย้ำว่ามันไม่ใช่สูตรสำเร็จครับ ถ้าร่วงเล็กน้อยเราพ่นบำรุงใบได้ประโยชน์ทั้งการบำรุงใบเติมพลังงานให้กับใบแล้วก็บำรุงผลเอาบำรุงผลเราจะใส่ตัวไหนล่ะสารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในรูปของกรดอะมิโนอย่างเช่น ที เค Booster ของทีมเกษตร Speed Boom สาหร่ายเกอร์มานาโนบวกอามานี่นะครับสาหร่ายไฮโซสามสิบบวกอะมิโนซานร้อยหรือเซเนกอน สองพัน เทส ในส่วนของเทส เอส พี คือกลุ่มปัจจัยเหล่านี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่พ่นได้ทั้งบำรุงใบและก็บำรุงผลเราก็จะพ่นบำรุงไป ย้ำว่า กรณีของผลลำไยนั้นโดยพฤติกรรม ถ้าเขาเป็นผลรุ่นเดียวกันทั้งช่อเขาจะไม่ร่วงนะครับ แต่ถ้ามีมีบังเอิญมีผลต่างรุ่น เข้าไปอยู่ ก็อาจจะต้องมีการสลัดบ้าง ทีนี้ถ้าหากว่าท่านไปพบความผิดปกติมากกว่าปกติในสายตาพี่น้องเกษตรกรผมทราบว่าท่านตัดสินใจได้ท่านก็พ่นปัจจัยแก้ปัญหาตรงนี้ไป ส่วนต่อมาเป็นลักษณะเดียวกันก็คือกระบวนการตัดแต่งหรือตกแต่งการตัดแต่งช่อผล เราจะต้องเริ่มดำเนินการเพื่อที่จะให้เขาอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมเป็นรุ่นเดียวกันและไม่ดอกมากเกินไปตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการจัดการที่เราต้องดำเนินการลำดับต่อไปฉะนั้น เราก็เลยต้องนำเอาเรื่องนี้มาเป็นสาระคำตอบเร่งด่วนเพราะว่าทั้งผู้ปลูกทุเรียนก็ร่วงก็ไม่สบายใจทั้งผู้ปลูกลำไยก็บอกว่าแหมปีนี้ลำไยมันสวยดีเหลือเกินแต่มันร่วง เพราะมันอาจจะดกเกินไปหรือไม่ท่านก็ลองศึกษาดูและก็นำเอาแนวทางเหล่านี้สู่การบริหารจัดการนี่คือสาระคำตอบในคลิปของวันนี้ สวัสดีครับ